สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์คงจะมาแนะนำ เกี่ยวกับการใช้เครื่องคิดเลข นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะมีตัวอย่างนะครับ เพื่อที่จะ ให้นักศึกษาเอาไว้ดูนะเป็นแนวทางในการกดเครื่องคิดเลขนะครับ ในครั้งนี้อาจารย์คงจะเลือกใช้ ตัว Program นะครับเครื่องคิดเลขนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เก้าเก้าหนึ่ง อี เอส Plus สี่ นะครับ ก็คือเป็น เครื่องคิดเลขนะครับ ที่เราทำการติดตั้งนะครับลงไปในตัว Computer นะครับหรือว่าเครื่อง พี ซี นะหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ ใน LAB อาจารย์ก็จะ สอนนะครับ การใช้งานนะครับเพราะว่า มันจำเป็นนะนักศึกษาต้องทำการ คำนวณนะหรือว่าออกแบบนะครับ หาค่าอุปกรณ์หรือว่า หาค่า นะครับองค์ประกอบนะครับในส่วนต่างๆนะในเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้นะหลายๆเรื่องนะ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวอย่างวันนี้นะครับ อาจารย์คงจะ ยกตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับการกดเครื่องคิดเลขนะครับก็คือการหาค่าของ power นะครับ ที่ มีหน่วยเป็น ดี บี เอ็ม นะครับ ก็ถ้าดูจากสูตรนะครับก็คือการหาค่า นะครับ จาก เอาเอาสิบล็อกนะครับล็อกก็คือล็อกฐานสิบนะครับสิบล็อกนะครับ แล้วก็คูณกับค่าในวงเล็บก็คือค่าของ power นะครับหน่วยที่เป็นวัตต์นะครับหารด้วยหนึ่งมิลลิวัตต์นะเพราะว่าที่จริงเนี่ย เราต้องการหานะ power ที่เป็น ดี บี นะแล้วก็เป็น หน่วยก็คือ M ดี บี เอ็ม นะ M ตัวนี้ก็คือมิลลินั่นเองนะเพราะฉะนั้น ตัวหารนะในส่วนของสูตรเนี่ยนะก็จะต้องหารด้วยหนึ่งนะมิลลิวัตต์นะก็คือตามสูตรเลยนะฮะ ทีนี้เวลาเรากดเครื่องคิดเลขเนี่ยนะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างใน ตัวอย่างแรกนะครับก็คือ ถ้าสมมุติโจทย์เนี่ยถามว่าหนึ่งไมโครวัตต์เนี่ยนะมันจะเท่ากับกี่ ดี บี เอ็ม นะอย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยคำตอบนะอาจารย์ใส่คำตอบมาให้ละนะมันคือลบสามสิบ ดี บี เอ็ม นะก็คือนี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจะทดลองกดเครื่องคิดเลขเนี่ยนะ นักศึกษาก็ต้องมา ใช้นะฟังก์ชันนะการใช้งานนะมันมีวิธีกดอยู่ สอง แบบนะแบบแรกก็คือกดตามฟังก์ชันของสมการเลยนะครับก็คือใส่ไปเลยนะครับก็คือ สิบ log นะครับแล้วก็ คูณด้วยนะครับค่าในวงเล็บก็คือ power ที่เป็นวัตต์ก็คือหนึ่ง นะครับไมโครวัตต์นะครับแล้วก็หารด้วย หนึ่ง มิลลิวัตต์นะครับแล้วก็กดนะครับหาคำตอบได้เลยนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ออกมาเนี่ยก็จะเท่ากับลบสามสิบนะครับ ดี บี เอ็ม นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็ทำการกดหาค่าในวงเล็บนะครับในนี้ให้ได้ก่อนนะครับก็คือ หนึ่ง ไมโครวัตต์นะครับหารด้วยนะครับหนึ่งมิลลิวัตต์นะครับได้คำตอบเท่าไหร่นะครับแล้วเราก็มา take ฟังก์ชันของ log เข้าไป นะพอได้ฟังก์ชัน ค่าของ log นะครับเราได้คำตอบแล้วเราก็คูณกับ สิบ อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้คำตอบออกมาก็คือ สามสิบ ดี บี เอ็ม โอเคนะฮะทีนี้มาดู วิธีที่สองอย่างที่อาจารย์กล่าวไปนะครับเราจะหาค่าในวงเล็บนี้ก่อนนะครับวิธีการก็คือว่า เราก็ทำการ กดนะครับอาจารย์เริ่มจากการกดนะเครื่องคิดเลขตัวนี้ฮะ เรา เคลียร์ค่าทั้งหมดก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็ เริ่มเลยนะครับก็คือกดค่าในวงเล็บนี้ก่อนนะวงเล็บเปิดก่อนนะแล้วก็ตามด้วย power ที่เป็นวัตต์ตัวนี้นะฮะโจทย์ให้มาคือหนึ่งไมโครวัตต์นะอาจารย์ก็ใส่ไปนับหนึ่ง นับคูณนับไมโครวัตต์เนี่ยมันคือ สิบกำลังลบหกนะเหมือนเดิมครับ เราก็ต้องใช้เป็น shift นับแล้วก็ใช้เป็น สิบ เอ็กซ์ นับไมโครลบหกใช่ไหมฮะฟังก์ชันนับของลบก็คือตัวนี้ นะแล้วก็หกนะเสร็จแล้วก็เลื่อนนับ cursor ตัวนี้นะครับไปทางด้านขวานับลงมานับเสร็จแล้วก็ใส่วงเล็บนับจากนั้นก็หาร นับหารด้วยหนึ่งมิลลิวัตต์นับแน่นอนครับเราต้องใช้วงเล็บนับสำคัญที่สุดนะครับก็คือใส่วงเล็บไว้ นับแล้วก็เครื่องคิดเลขเนี่ยมันจะหาคำตอบให้เราเนี่ย โอกาสที่จะผิดเนี่ยมันก็จะยากมากนะหรือว่า มันจะ ค่าออกมาเป็น error เนี่ยนะครับมันก็จะ ยากนะที่จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ เสร็จแล้วก็ใส่นะครับหนึ่งนะคูณด้วย นะ shift นะ สิบ เอ็กซ์ นะแล้วก็ใส่ นะ มิลลิคือลบสามถูกไหมฮะลบสามจะเลื่อนลงมานะจะใส่วงเล็บนะเพราะฉะนั้นพอได้ ค่านะตรงนี้เราใส่ไปหมดแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะกดนะเท่ากับนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ออกมาเนี่ย มันก็คือหนึ่งนับหารด้วย หนึ่งพันนะอย่างที่บอกก็คือถ้าเราไม่อยากดูคำตอบที่เป็นเศษส่วนเนี่ยเราสามารถกดนะปุ่มก็คือเป็น ปุ่มนี้นะก็คือ eng นะกดปุ๊บนะมันก็จะได้ออกมานะคำตอบก็คือหนึ่งนะมิลลินั่นเองโอเคไหมนะหรือถ้าเกิดอยากจะกลับมาฟอร์มรูมฟอร์มเดิมนะก็กด shift นะกดตัวนี้นะ ก็จะกดนะก็จะกลับมานะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะอ่าแล้วแต่นะครับ นี่ก็กดกด shift นะจะได้ตามนี้นะสมมติโอเคเราต้องการคำตอบตามนี้แล้วกันนะนี่คือคำตอบเหมือนกันนะขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นสิบกำลังอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆมันคือมันค่าเท่ากัน นะเพราะนั้นเราก็ทำการเก็บค่าตรงนี้ไว้นะครับอาจารย์กดนะปุ่มก็คือ เอ เอ็น เอส นะเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาค่าตัวนี้นะครับเอาไปทำการ take log ต่อนะเพราะฉะนั้นอาจารย์กดนะ เอ ซี clear ไปนิดนึงนะแต่คำตอบเมื่อกี้เนี่ยยังยังถูกบันทึกอยู่นะครับอาจารย์ก็กดฟังก์ชันของ log แล้วก็ตามด้วย เอ เอ็น เอส นะอาจารย์กดวงเล็บปิดนิดนึงนะเสร็จแล้วอาจารย์กดเท่ากับ ออกมามันจะได้เป็นลบสาม นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ เรามาถึงขั้นตอนของ log นะแล้วก็ take ค่าในวงเล็บตัวนี้ทั้งหมดแล้วนะเหลืออย่างเดียวคือเอาไปคูณกับสิบเพราะนั้นอาจารย์ก็ ใส่ คีมพิมพ์ไปเลยนะครับก็คือคูณด้วยสิบนะก็ออกมานะคำตอบที่เราได้ก็คือเป็นลบสามสิบ ดี บี เอ็ม นะอันนี้คือวิธีการกดก็คือค่อยๆกดทีละ step นะหาทีละตัวทีละตัวนะก็ไล่มาเรื่อยๆโอเคนะนะแต่ทีนี้ ถ้าเกิดเราจะ มากดแบบทีเดียวเลยนะสมมติเราเข้าใจละนะวิธีการใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยเราสามารถกดทีเดียวเลยนะครั้งเดียวเลยนะแล้วให้มันได้คำตอบออกมาคือลบสามสิบก็ทำได้ นะมาดูกันเลยนะฮะวิธีการก็คือว่าอาจารย์จะเริ่มตั้งแต่สิบเลย นะเพราะนั้นอาจารย์ก็ใส่ไปเลยครับสิบ นะ คูณด้วย log นะเพราะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายคูณนะ log นะก็ log ตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นสีขาวอยู่ใช่ไหมนะเราไม่ต้องไปกด shift นะฮะเราใช้ log ตัวนี้เลยนะเพราะนั้นพอพิมพ์ log เนี่ย ตัว log เนี่ยมันก็จะมีวงเล็บให้เรานะแน่นอนเราไม่ต้องไปสนใจแต่เราสนใจอยู่ว่าไอ้ด้านในเนี่ยเราก็จะใส่วงเล็บด้วยนะเพราะนั้น เราจะใส่นะ power ที่เป็นวัตต์ก็คือโจทย์ที่ให้มาคือหนึ่งไมโครวัตต์นะอาจารย์ก็พิมพ์ไปเลยนะวงเล็บนะฮะหนึ่งนะคูณด้วยนะ shift นะ สิบ เอ็กซ์ นะไมโครคือลบหกนะอาจารย์ก็ใส่วงเล็บอีกโทษทีนะฮะ คลิกตรงนี้ก่อนนะเลื่อนมาก่อนให้ cursor ลงมาด้านล่างครับแล้วก็วงเล็บปิด นะเสร็จแล้วก็หารถูกไหมฮะ กดหาร วงเล็บเปิดก็คือค่าตัวนี้นะก็คือหนึ่งมิลลิวัตต์ถูกไหมครับหนึ่งคูณด้วย shift นะ สิบ เอ็กซ์ นะแล้วก็ลบนะ มิลลิก็คือลบสามนะกดเลื่อนมากดวงเล็บปิดนะเสร็จแล้วนะคือนี่คือค่าทั้งหมดแต่อย่าลืมนะฟังก์ชันของ log เนี่ยมันมีวงเล็บเปิดให้เราเพราะนั้นเราก็ต้องใส่วงเล็บปิดให้เราด้วยโอเคไหมอย่าลืมนะฮะเราต้องใส่วงเล็บปิดให้ให้กับตัว เครื่องคิดเลขด้วยโอเคไหมนะเพราะฉะนั้น พอเราได้ครบหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเรากดคำตอบเนี่ยนะครับก็คือกดเท่ากับได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับลบสามสิบนะครับก็คือนี่คือคำตอบที่ได้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเห็นว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยวิธีการใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยนะกำหนดค่านะฟังก์ชันการใช้วงเล็บต่างๆเนี่ยนะแบ่งเป็นสัดส่วนนะหรือคือตาม step ของมันเนี่ย ยังไงเนี่ยเครื่องคิดเลขก็สามารถที่จะคิดออกมาได้โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นที่เหลือ นะครับอันนี้ก็คือนักศึกษาลองไปกดนะดูเองแล้วกันนะว่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ นะอาจารย์มีคำตอบเฉลยไว้ อีกอข้อหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์นะมันจะเท่ากับ ห้าสิบนะ ดี บี เอ็ม โอเคไหมฮะนะเพราะนั้นอันนี้ลองไปกดดูว่าจะตรงไหมนะถ้าเกิดกดออกมาแล้วอันแรกตรงอันสุดท้ายตรงนะที่เหลือก็น่าจะไม่มีปัญหาละนะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ลองฝึกนะลองกดดู โอเคนะฮะไม่ยากนะไม่ยาก นะถ้ายังไง ก็ ในคลิปนี้นะอาจารย์คงจะมีเทคนิคดีๆนะในการกดนะเครื่องคิดเลขนะกดในตัว Program แบบเนี้ยนะแบบอ่า emulator เนี่ยถ้าเรากดได้เนี่ย เวลาเรามีเครื่องคิดเลขจริงๆเนี่ยเวลาเรามาหัดกดหรือว่าใช้จริงๆเนี่ยมันเหมือนกันนะมันเหมือนกันเลยนะยังไง ก็ต้องกดได้อยู่แล้วนะถ้ายังไงฝาก ไปทดลองนะทำดูนะฝึกบ่อยๆครับเก่งแน่นอนโอเคนะฮะ คลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ